ล่ำอิดจ้า
เอ้ยไม่ฟังกูว่า
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
หนุ่มก่อสร้าง หัวร้อนแทงเพื่อนดับหนวกหูร้องเพลงผิดคีย์
อะไรวะ เปิดคลิปมาก็เจออย่างนี้เลย
มือเพลงนี้อะไรนะกระโดดงไปทะเลเพลงนี้ดีกว่า
เอ้ยเปิดคลิปดิยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงชีวิตเด็กฟิล์ม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงชีวิตเด็กฟิล์มค่ะดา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 
วันนี้ก็
บ้านสำหรับคนที่เดินผ่านไปผ่านมา
<laughs> ชาวกล้วยชาวกังลาว
ค่ะ
เดี๋ยวกล้วยชากังลาวว่าขาย
วันนี้ก็มานอนหอเพื่อนอันนี้เจ้าของหอ
ของเราเองค่ะ
สัมภาระไปสัมภาระ
ไปออกเต็นท์ ไปออกแคมป์
ไปออกกอง
เอาเต็นท์มาทำไมวะ พรุ่งนี้เราก็จะออกเดินทางไป เขาเรียกว่าอะไรนะออกกอง
เป็นเวลา5 ตี
ทีห้าแห่
เอ เองด้วยนะ
อะไรวะ กูต้องถ่ายศพบนเตียงวะ
ถ่ายศพถ่ายศพดิ
พักก่อนมึงถ่ายศพไม่ได้นะศพโป๊ะ
เอากู สูงๆหน่อยก็ได้
แล้วมึงจะลงนี้สิ
ไอ้ข้างนอกมัน
ใหญ่อยู่นะเลย
เอ๊ะข้างนอกก็หลอนอยู่นะเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะ
ไปกินข้าวข้าวกิน
กินข้าวแห้
มาเล่นเถอะอี <laughs> เต้เราอยู่ไหนกันคะ
เล่นเอง
ตอนนี้อยู่ที่กระดาษเฉยเลยตลาดอินดี้ครับผม
แต่ว่าลืมถ่ายก็คือหมดไปแล้วดูโต๊ะทุกคนดูโต๊ะ อ่ะ ดูเจ้าของช่องนะคะเจ้าของช่องกินอะไรไปนะที่บอกว่าเผ็ดๆอ่ะ
คิมบับ คิมบับ มันเป็น
เคบับ
คิมมันมีเคบับกับคิมบับเว้ยคิมบับมันจะเป็นของเกาหลีที่มันเป็นห่อข้าว อะไรห่อข้าว
แล้วไงต่อ
ก็นั่นแหละก็เผ็ด
ทุกคนกันเราขอ ชนปิดกล้องนี้เราไปเจอกันเฮ้ยหรอทุกคนตอนนี้ไหน
ก็ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็เจอกันอีกทีนะว่าสภาพเราจะเป็นยังไง
เอามือปิดกล้องไป
ไป
2,000 years later.
กูได้ยินเสียงเนี้ยจนกูต้องไปเอาหูฟังมา เสียบหูกูนอนแล้ว
สภาพยามเช้า
เราไปเจอความปลอดภัยดีๆก่อน ใช่
ไม่
กูไม่อยากเอาสภาพ
อันนี้คือของ
มึงก็ไม่เจอดิกูแค่ถือ
เมื่อคืนโคตรหนาวเลย
ตัวเองคือ
ไม่เห็นหน้าขนุนเว้ยเห็นแค่ผม
ผมกูเด็ดแล้วพอ
เจอกันบนรถแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อยู่บนรถแล้ว
ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงคะ
กี่โมงวะ
ตี 5:35 เราเริ่มออกเดินทางตี
ตี 5
5:35นะคะดูนะคะว่าเราจะถึง
ไปถึงกี่โมง
สวัสดีค่ะ มึง YouTube เพื่อน ตอนนี้ไปไหนกันคะ ไปไหนกันคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อุ้ยปฏิหารย์โดนแกล้งหรือเปล่าชูนมันดำไปแล้ว
ใครเห็นอะไรนะ
ถ่ายบรรยากาศเฉย
ว่ามันมืดแค่ไหน สวัสดีค่ะทุกคน เฮียขายแต่เช้าเลยตรงนี้ไม่
ขายอะไรนะ
ไม่มี มึงนั่งรถตู้บ่อยกว่าชาวบ้าน
อาหารยามเช้า มืดจังวะ
ใครวะ คนโง่เนี่ยแต่คนเนี้ยหล่อเท่เนี่ย
คนนี้หล่อ
คนหล่อเท่ไอเนี่ยคือคนโง่
ไม่โง่
เออเนี่ยโง่
โอเค อร่อยไหมแซนด์วิช
อร่อยมาก
Just kidding.
ดีแล้วแหละ
เดี๋ยวไหน
อร่อยไหม ตอนนี้เราก็ หยุดแวะพักกินข้าวระหว่างทางนะครับ
อากาศมันเย็นแต่ของ
มาดูกันว่ามีอะไรกินมั่ง ชาวกล้วยชาวกลางลาว
ไม่มี
ไม่มี รีวิวทุกคนอยากให้ทุกคนดูมากรีวิวภูเขามาแล้ว ตุ้งตุ้ง ภูเขา
One nap later.
เวลาเซ็ตข้าวของ
ต่อกับซูมเพื่อ
รับสัญญาณแล้วก็ลงซูมแล้วก็
รอไหมพุ่มกับ ไม่รอนะ ใส่เสื้อกันหนาวด้วย
พี่เขาก็ไม่ได้บอก
สายเนี้ยพี่เขาไม่ได้ใช้เว้ยไม่เห็นพี่เขาใช้เลย
มึงแกะไอ้เหี้ยไม่ได้เขียวๆเก็บก่อนสัตว์
แล้วอันนี้จะต่อข้างในหรือว่ามันรับสัญญาณเป็นอัตโนมัติ
ไอ้ฟ้าฟ้าต่อ ยังไม่ต้องต่อเลยค่อยไปขนไปประกอบที่นู่นมันจะไอ้นี่
ก็ลองดู
ดูรูด้วยมันจะมีรูสามรู
สี่
ไหนขอดูลองดูสิ มันไม่รู้ว่าจะ
นักแสดงพ่อนะครับ นักแสดงลูก คือกันอยู่นะพ่อลูก
อันถึง
Speed Sound Scene 2 take 3 5 4 3 2 action Scene 2 take 4 5 4 3 2 action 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 action
เขาเล่นเป็นตัวเขาเอง เขาแบบก่อนหน้านี้คือเขา fix แต่ว่าต้องตาม dialogue เรา ตอนนี้คือ เดี๋ยว ให้ลุงเขา ข้าวทุกจานปะเรา คุณปะมื้อแรกเริ่มด้วยกะเพราอ่ะ อุ้ย ไม่เอานะ ไม่มาแล้วนะ
อร่อยอ่ะทำไมอ่ะทำไมมื้อแรกเริ่ม
ครั้งที่แล้วไปบางแสนมา แล้วก็เริ่มด้วยกะเพรา
อ่า อ่า
วนลูปบางแสนเหมือนเดิมจ้า รอบนี้จะไม่
ตอนนี้มีกูไม่เป็น
รอบที่แล้วกะเพราอะไร
ครั้งที่แล้วกะเพราอะไรวะ หมูกรอบ
<laughs>
การหยิบเรียนบ้านอ่ะ ไม่ไม่ ไม่เอออะไร
มึงถ้าเราสั่งกะเพราหมูกรอบไม่
นี่ไงพริกน้ำปลาเออพริกน้ำปลา
เอา มึงถ้าเราสั่งกะเพราหมูกรอบเอา
เออ
วางวางก่อนวางก่อน
แบบไม่ อะไรนะคุณ
อ๋อเออว่าแต่เขาปรุง
วาง
เพื่อนๆ
อืมฟัง
ไว้ให้ฟังหน่อยถ้าสมมติว่าเรา
เอาฟังฟังอ่ะฟังฟัง
สั่งกะเพราหมูกรอบเอาแบบไม่เอาค่อยเข้าใจปะ กะเพราหมูกรอบไม่
ใช่
ถ้ามันไม่ไหม้คือไม่เอา
มึงจะโดนตีนะกะเพราหมูกรอบไม่เอาไง
ป้ากินข้าวยังครับ
ก็ช่างมันเถอะ
ไม่กิน
ทำไมอะครับ
โล
ไม่หิว
ไม่หิวก็ต้องกิน
ป้าคนสวย
ดาวดาวหมู่บ้าน
ดาวหมู่บ้าน
ดาวหมู่บ้าน
ออก
insert ครับ insert insert ครับ insert
อะไร
ทำตาเหล่ด้วยตอนกินอ่ะ
กูก็บ้าเยอะ
อยากชิม
ชิมก่อน
ตักกันน้อยโอ้โห
เออไม่ต้องบีบต้องบีบอะ
อืม อร่อยเหรอ
มึงยังมึงเคี้ยวก่อนมึงก็บอกกันได้แบบ
อืม
รีวิวดิ
เปรี้ยวไข่ทอดอ่ะ
รีวิวดิ รีวิวดิรีวิวดิ
มึงอร่อยจริง อร่อยไหม
อร่อยโอเคกินแล้วขอกินต่อแล้วให้ดูแค่นี้แหละ
มันเปรี้ยวๆอ่ะเออมันต้องซอสอ่ะ
เปรี้ยวเกี๊ยวว่าเปรี้ยว
อืม
กินดิ
นี่นะคะทุกคนนี่คือปลาหมึกนะคะใน ผัดไทยไร้เส้นค่ะ
ต้องคลุกเปล่าวะ
หรือเปล่าวะ
ร้อน
โอเคกินแล้วเดี๋ยวก่อนที่ยังไม่ได้กิน
กล้อง sound record scene 4 take 2 5 4 3 2 action
โอเคฮะเรียบร้อยแล้วฮะถ่ายงานเสร็จแล้วโคตรวุ่นวายเลยเว้ย
อันนี้เททิ้งเลยนะดูทรงแล้วน่าจะมีอะไรลงไปเยอะแยะแล้วล่ะ
อู่หลงนี่กินไปน่าจะหลงทางแล้วอันนี้ตอนนี้ กินทีหลงทางเลยเดินไม่ไหวแล้วมึง
อันนี้โคตรเหนื่อยเลย
เหนื่อยจนไม่รู้กินอะไรเลย
ถ่ายตั้งแต่เช้าจนเย็นแล้วครับทุกคน ก็ สำหรับ EP แรกก็น่าจะประมาณนี้แหละหลังจากนี้ก็แยกย้ายกันกินข้าวแล้วคุยงานกันหน่อยนึงครับ ก็เจอกันใหม่ EP ที่2นะครับ ไว้เจอกัน EP 2ครับบ๊ายบายครับผม
มึงเอาสองข้างก็ได้ไหวปะ
เป็นไรอ่ะ
มันเป็นข้างเดียวโอเค
เป็นไร
กูไม่ไหวกับมึงแล้วนะเป็นอะไรเนี่ยมึงมันเจ็บมากแบบมันเป็นก้อนอ่ะเดี๋ยวของพี่อ่ะ
นี่ไปนี่ไป คลิปเพิ่มนิดหน่อย
หวียากลำบาก มึงเจ็บมากเป็นก้อนเลยเมื่อกี้
โอ้ยเข้าตาวะ ยิงไปเลย จบคลิปของจริงแล้วเจอกันพรุ่งนี้ทีกันบ๊ายบาย
瞬きの間の一秒に君が作り上げている。誰も知らない世界、僕の頭も知りたいみたい。網膜に焼き付いた星々ははるか昔のストーリー。色あせたダイアリー、パラパラとめくっては。